เก้าห้าศูนย์เก้านะคะถ่ายถ่ายยอดผ้าป่านะคะ
สี่ศูนย์สอง
หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์เลยเนาะ
หนึ่งศูนย์ ครับ หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสองศูนย์
สองศูนย์ สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้าเนาะค่ะแต่ยอดแรกสี่ศูนย์เก้านะคะสี่ศูนย์เก้าค่ะเพิ่นเพิ่มอีกร้อยหนึ่งก็เลยบ่ได้เขียนใส่ก็เลยเป็นเฮาหันเฮาสินับรวมอีกก็สี่ศูนย์เนาะค่ะสี่
อ่า
ห้าศูนย์เก้าถ้านับรวม
เออสี่ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้านี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะนี่ล่ะหาลางเที่ยเนาะ
ครับ
หาลางเที่ยเพิ่นก็ให้โชคนำยอด แต่ว่าความฝันแม่ครูก็ฝันว่าถามเดือนเพ็ญอายุสิบเจ็ดปีสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดปี แต่แม่ครูก็เอารถบักเบนซ์ไปนะคะ
ครับผม
ค่ะรถบักมาเมือดปู่
อือฮึ
<laughs> สิบเก้าแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็สรุปให้แล้วเนาะค่ะคือปู่สรุปให้แล้วว่าแปวทองเนาะค่ะแปวทองได้แค่สิบหกบ่
สิบ
ครับ
แม่นบ่
หกแท่งครับ
สิบหกตัน
เออว่าสิบหกเนาะค่ะกับหอปู่ลีปู่ตาเออหอปู่ลีกับหอปู่ชีปะขาวแค่นั้นตัวเนาะ
ครับ แต่ว่าปู่ก็บอกว่า แม่ครูว่ามักสิบเจ็ด
อืม
ว่าซั้นนะครับ มา
เออว่าสิบเจ็ดน่ะ
ครับผม
อ่าลองเบิ่งนะคะเสี่ยงโชคลองเบิ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกค่ะหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหกเก้าแปดนะคะมีเก้าแปดเก้า
ครับ
เก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
ครับ เราก็ฟังนัย ๆ เพราะว่าปู่ก็ว่า สิบหก จั่งซี้แหมครับ <chuckles>
เออ เออสิบหกหรือสิหนึ่งศูนย์หกอันนี้มันแปลได้หลายอย่างนะคะ
เออครับ ครับ ครับผม
ค่ะคันสิเอาตัวเดียวโดๆมันก็จักสิว่ามั่นใจตัวใดเนาะถามแม่ครูก็จักสิมั่นใจตัวใดแหล้วแม่ครูก็ว่าคิดว่าเลขบ่ติดหนึ่งก็ติดศูนย์เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
บ่หนึ่งก็ศูนย์อ่าพิจารณาเบิ่งค่ะบัดนี้อันนี้มีติปอยู่บ่
ครับ มีติมา
ค่ะเพิ่นฝากร่วมบุญมานะคะค่ะนางเข็มเงินเกิดเกิดเผือกนะคะ
ครับผม
ถวายปู่สามร้อยสิบหกแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะอันนี้ค่ะนางนางสลอมบกน้อยคือเก่าเนาะค่ะถวายปู่สามร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะสาธุค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณครับ
แล้วก็มีอันนี้แม่สงกรานต์นะคะวิเศษโวหารพร้อมครอบครัวขอร่วมบุญกับองค์ปู่ตานะคะถวายปู่มาพันห้าร้อยนะคะหยอดกระปุกสองร้อยให้แม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยค่ะอันนี้ยิ้มสองร้อยนะคะ
ขอบพระคุณครับ
แล้วมีแตงโมน้องไอซ์เอาพ่อเอาไปให้ได้
ครับ
แตงโมน้องไอซ์คนละหนึ่งร้อยแล้วก็พ่อกบค่ะพ่อเขียนแบบนี้แล้วพ่อกบแล้วมีนัชชามียูกินะคะมีเอกมีวัน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นาคน้อยขาเหียน
นาคน้อยนะคะ แล้วก็
นั่งไปเอาเงิน
ขาเหี้ยนอยู่ไสล่ะคือบ่เขียนขาเหี้ยน
อา มีอยู่บ่ครับมีครับ
มีอะไรอยู่
ซ้อน ๆ กันอยู่ <chuckles> ครับ
เออมีอยู่แต่เพิ่นบ่เขียน
ครับ
นี่ก็เลยเบิ่งชื่อแล้วมีโอ้เพิ่นบ่เขียนขาเหี้ยนเพิ่นเขียนยูกิ
ยูกิครับ
สมพอหาขาเหี้ยนบ่เห็น
<laughs> ยูกิครับ
โอ้สอนอยู่นี่แล้วว่าซั่นบ่เขียนคือบ่เห็นขาเหี้ยนเห็นแต่ยูกิ
หาไปไป
เอฟ ซี พาเขียนยูกิ ก็เลยยูกินำ <laughs> ครับณัชชาครับผม
มีนัชชาพร้อมเนาะค่ะ ค่ะสาธุค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆก็เคยอ่านบุญขาเหี้ยนบ่ได้ขายาว
ครับ <chuckles> หลายชื่อ คนหลายชื่อซั้นล่ะครับ
เอออันนี้อ่านแล้วนะคะขลอมันลูกน้อยอันนี้อ่าอันนี้ปู่อ่านน่ะอ่าจะอ่านทีหลังมีมีมีบ่
ครับ
บ่แม่บ่ผิด
ค่ะ ค่ะจั่งใดก็ติดตามเนาะค่ะปู่ก็สิว่าตัวเก่านั่นล่ะวนไปวนมาอยู่เนี่ยแล้วแต่โชคไผมันนะคะเนาะแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางอ่านิมนต์ปู่เลยพวงมาลัยงามคักโอ้สวยโพดเนาะ
ร้อย
ดอกมะลิเพิ่นมาแล้วมันบ่
ฮะ
เริ่มมีแล้ว
ฮะ
ดอกมะลิเพิ่นเริ่มมีแล้ว
ลอยว่าซั่น
ว่าอร่อย
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออมาอือนังนักน้อย นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระข้าปู่ผู้ปู่บุญเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้คือใช้คือว่าเยี่ยม
ครับ
มือนี่นิมนต์พออีกบ่
ครับปู่
นิมนต์มาคือหยังเยี่ยม
ไอ้ ให้ปู่ย้ำให้ปู่
ไม่ย่ำบ่
ครับ
ย่ำหยังอ่ะ
เทิงรับไอ้ปัจจัยของ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาร่วมบุญปู่
หืม
ย้ำตัวเลขนั่นแหล้วปู่ เพราะมันจ้อมื้อแล้วแหมปู่
เออเดี๋ยวจะบอกอืม
ครับ
ว่ามือตัวไหนว่างเนาะแต่เรื่องคือเรื่องเก่าเนาะหามารับขันก็ก่อนจะไปหน้าแล้วมาร้างรับพวงมาลัยสวยๆตกๆงามๆป้าคือเขาเริ่ม
ครับปู่ ครับ
โอ้ยมาคืออ้วนอ้วนมาคือเออมาคือตัวน่ะ
สะออนสะออนครับปู่
คือสวยคืองามค่ะเริ่มอืม
ครับปู่
แต่มันงามคักงามเนี่ยอันนี้ของผู้ใดหนึ่ง
ใช่ใช่
เอออ้าวทั้งเฮียทั้งห้วยไปได้ละเริ่มเออลูกชาติชายถวายน้ำพร้อมกราบคารวะองค์ปู่ตาพร้อมกราบคารวะองค์ปู่คือพระเขาร่วมบุญมากับพ่อหนึ่งพันบาทถวายพวงมาได้ดอกมาหรือองค์ปู่ป้าคือมาจบมางามแค่ขาดขาดค่ายถวายน้ำขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเออขาดค่ายถวายน้ำโอ้มือหนึ่งอืมถวายพวงมาได้หรอโอ้ถูกใจรู้ด้วยเรื่อง
ชาติชายครับปู่ ครับปู่
แต่ว่าพ่วงพ่วงหนึ่งเขาแพงตือรู้เรื่องเนาะอืมมันเป็นธรรมดาอีนั่นหนักหอกมันรู้อืม
ครับ
ป้าเขาถือราคาประเมินราคาคุณได้เรื่องหรอก
ครับปู่
เขาว่าดอกมะลิมันแพงมากเนาะ เออประเมินราคาอยู่ที่เก้าสิบบาทอืมป้าเก็บพวกละเก้าสิบคุณได้เรื่อง
พวงละเก้าสิบติปู่
โอ้ทำไปทำมือมันบ่ได้เรื่อง เออเอาหางมือโขกมือดาบมือโขกมือหมานเด้อค่ะใช่ถวายงามหึงหึงแล้วก็ดูด่วนนะลูกนะเจริญเจริญคุณ โอ้พวกละเก้าสิบแพงกว่าได้ก็ได้เอาเนาะเนาะ
ครับปู่
อืม ท่านบ่เอาก็บ่ได้เนาะเฮามักคือว่าจะยืมอืม
ครับ
มักงั้นก็ได้คืออันนั้นน่ะเนาะ อันนี้นางฉลองบกน้อยถวายองค์ปู่ตาพร้อมกับให้ติ๊บให้จับทีมงานอืมแล้วก็ มือใครบ้างอืมมือนั่งเข็มเงินอืมอามือโขกมือดาบมือโขกมือหมานก็ลูกเด้อหึงหึงแล้วก็รวยทุกคนเจริญเจริญ เจริญเจริญอืม อันนี้แม่สงกรานต์ว่าฉันวิเศษโวหารพร้อมครอบครัวถวายองค์ปู่ตาพันห้าร้อยกับให้ทีมงานอ่ะมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคน ที่ร่วมบุญมา พร้อมกับนางสงกรานต์อืมตั้งใจคือคือพอว่าฉันอ้าวให้ได้ให้โชคให้หมานแล้วลูกเด้อจะเดินจะเดินรับขันก้อนก็คือปัญหามาแรงยืมเบาโดนมันปล่อยโดนอืม
ครับปู่
เอ้าอันนี้ค่าชุดท้ายกัน
ครับสายสุดท้ายครับปู่
ชาติสุดท้ายแปดแปดแปดแล้วก็แปดคำว่าแปดก็คือเป่าเนาะคือเนาะ
ครับปู่
เป่าก็คือเบิ้ล เบิ้ลก็คือเลขเป่า เออคือมาท่านไม่ได้แต่ชาติสุดท้ายเกือบบนบ่ท่านก็มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ให้พ่ออวยพรวันเกิดให้ลูกด้วยว่าฉันเกิดวันที่เก้าเก้า เออท่านว่าคือมือนี่เริ่ม
ครับปู่
สองหาศูนย์หกเห็นไหมศูนย์หกเกิดศูนย์หกให้ใช้ค่ายให้ปูตาเก้า เก้า แล้วก็เก้า แสดงว่ามาพร้อมกับเรือเป่า <laughs> เยี่ยม
ครับปู่
เออ ค่าสุดท้ายขายยาแปดแปดแปดแล้วก็เปิดอืมแล้วก็ถวายเออใส่ใจให้พ่อเก้าเก้าแล้วก็เก้าบนลูกเยี่ยม
ครับปู่
อืม เอออวยพรให้ชาติสุดท้ายเอ๋ย ขอให้เจ้าจงมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภระ หึงหึงแล้วก็รวยรวย
สาธุสาธุปู่
เออเกิดพ่อชอชุนหกมันว่าลูกอืมอยากได้โอ้ขอพรจากที่โพบ่แช่มอืมเพื่อเสริมขังบารมี เขาเขาเรียกเกชรามาเดี๋ยวเนาะลูกเนาะ เออแขวกระบองอืม ผมกับเพื่อนถือเลยเรื่อง
ครับปู่
อืม เกิดมามันอยู่นะมันกระเฉาเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออขั้นบ่อยากเฉาเอาก็คือเด้อ เอาก็คือขาดทุกขาดอืมพ่อคือให้เงินไปคืออย่ามางอมผมบ่ให้ผมงอกแล้วลูกเด้อให้ผมดำดื้อดำดื้อดำดื้ออืมแล้วรู้จักไหมว่าขวดเท่าไหร่เพราะว่าคนมันเปลี่ยนอายุเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
มันก็เสื่อมจักน้อยแต่เขียวบ้องกับแค่ให้มันเต็มปากคือเก่าเด้อลูกเด้ออืม
แขวว่องก็ไปใส่มันเต็มปาก
เออให้มันเต็มเรื่องว่าให้มันวองหูจักบอกถ้าฉันเขาคือผู้เฒ่าจะอายคน
ครับปู่
เออเรื่องแค่ไหนของอะไรเขียววองเนาะอืมบาทนี่ให้ไปน้อมผมใหม่ก็ลูกเด้อเขาถือว่าเขาเฒ่าเนาะเออหูจักบ่ล่ะอย่าน้อมผมแค่นี้นี่แพงแพงแพงปานใดก็ต้องคือเด้อลูกเด้อเออแพงปานใดค่ะทุกค่ายก็ต้องคือรู้จักไหมว่าขวดเท่าไหร่ฉายาปู่ตาเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
ครับปู่
อืมมันก็ขวดละเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
เก้าร้อย
ขวดละเก้าเก้าเจ็ดขวดละเก้าเก้าเจ็ดเด้อเออให้ค่าทุกทางอืมหรือว่าค่าอืมมันมีหลายค่ามึงเรื่อง
ครับปู่
มือค่าทุกค่ามือค่าค่าถวายงาน
ครับ
มือนี่เนาะเป็นมือพื้นเขือเนาะลุง
ครับปู่
เอาให้ได้คือกันหมดเนาะลูกเนาะทั้งชาติสุดท้ายทั้งชาติชายถวายน้ำวันนี้พ่อจัดให้เต็มเป่าเลยเนาะ
เต็มเป่าเลย
เต็มเป่าเต็มเป่าเอาให้เต็มเป่าเลยมึงอืมเพราะว่าใช้ได้ชาติสุดท้ายก็คือกันเปเปเปเนาะแล้วก็ถวายอืมใช้การให้พอเก้าเก้าแล้วก็เก้าอืมจัดให้เต็มเป่าไปเลยเนาะพอจัดให้เต็มเป่านะลูกนะอืมอ้าวให้ขาดทุกขาดมือโขกมือราบมือโขกมือหวานอายุวันนาทุกขะพระหึ่งหึ่งกับกันด้วยๆแล้วลูกเด้อจัดให้เต็มเป่าแล้วเด้อถือว่าพอบ่บอกนะเต็มเป่านั่นนะมันตัวไหนพอเต็มเป่านั่นนะอืมก็บอกแต่จะว่าเต็มเป่าแค่นั้นน่ะอืม
เต็มเป่าเลยติปู่
อืมบอกได้เต็มเป่าคือ
ครับปู่
ถามว่างวดนี้พ่อเรียกมันคือเป่าถึงแม่เป่าขาหนึ่งก็เรื่อง
ครับปู่
ขาบนถึงขาล่างขาล่างยืม
ปู่ยิ้มให้
ขาล่าง
ปู่ยิ้มให้เมื่อวาน
อืมขาล่างยืมขาล่าง
สาธุ
เออจัดให้เต็มเป่าไปเลยนะลูกนะเอาแค่นี้แหละเนาะเออหาลูกเด็กมือแห้งเด้อจึ๊บจับกับให้ไปเร็วนะอืม อันนี้
ยิ้ม ยิ้ม
เอฟคือผ่านมาทางช่องยืมเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามร่วมบุญมา
ปู่อย่าให้ไปเมื่อวาน ศูนย์ศูนย์
อืมอ่ะคุณได้คือขายราชเชษเรียกก็ถึงทั้งเฮียทั้งหัวยืมอืมอ่ะให้รู้อืมให้มันรู้หมดให้ลูกร่างได้คือเกิดสั่งอืมข้างพุทธศาสนาลูกเด้อทางมือดีได้คู่ผู้คู่คนขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกคนที่ร่วมบุญมาเนาะอ้าวนี่แหละเขาเอิ่นหางวาวเนี่ยอืมมันคือเฮียนะเฮียอืดอืม
ครับปู่ <laughs>
เฮียผมได้ก็ได้ยื้อเป่าอืออืมเรื่อง
ครับปู่
มันยังเงินงอมอยู่อืมมาพูดกลมให้พออยู่พอเข้ากลมก็คือมึงยังกลมอยู่จะเรื่อง
ครับปู่
ก็คือเฮ็ดจังไดบุอืมแล้วเราก็ได้เงินอืมเอฟคือผ่านมาทางแตงโมเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามอืมคือเก่าเหมือนเดิมอีพอฉันอ้าวให้ลูกร้านคือรวมบุญมามือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนี้ถูกขับไร้หือแล้วก็ดูแลเจริญเจริญนะลูกนะอืมอันนี้นางสาวินีวาปือสิรินางชฎาพรจารัตน์ร่วมบุญกับองค์ปู่ตาพบกับนางพานิกาโพค่ะขับเนาะอืมอ้าวมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยขอให้ถูกหวยทุกคนนะลูกเจริญเจริญให้ได้เชื่อกับว่าจะอาคือได้เรื่อง
เขียนบักแอค่ะปู่
ครับปู่
เอออันนี้เขียนบอกเอเคแล้วรวยขอกลับคารวะชายคุ้มครางบุญกับอีพ่ออีพ่อจะให้รางวัลไหมพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้พ่อให้วันนี้ไปเรียนสิบเจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดนะเขียนบอกเอฟเหมือนเดิมนะ
ครับ ครับ
ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนกับเขียนบอกเอฟพ่อบอกไปคือคือนะนะ
อืม
อืมบอกไปคือคือนะนะเรื่อง
โปรยทาน
ครับปู่
เอออันนี้นางแตงโมไปคือโคเห็ดปวดฉันบอกแตงโม
จ้าปู่
นางแตงโมผารวยอืมขอกราบคารวะปู่ตาพร้อมองค์ปู่คือพระเขาขอถวายโปรทานอีกพ่อ